ระรื่นชื่นสงกรานต์บริบาลประเพณี เริงรื่นชื่นฤดีบันเทิงที่ทางสมัย ทำบุญหนุนเนื่องพร อีกไหว้วอนพรผู้ใหญ่ สุขล้ำลำนำไทย รับปีใหม่ในสงกรานต์ เนื่องด้วยเทศกาลประเพณีสงกรานต์ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของหมู่เฮาจาวเหนือ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง เพื่อเป็นการส่งเสริม สืบสานอนุรักษ์ ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่สืบไป ดิฉันนางบุษรินทร์ วรพัฒนานันท์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย พร้อมคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ขอถือโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพที่ท่านเคารพนับถือ พร้อมทั้งเดชะบารมีแห่งองค์พ่อขุนมังรายมหาราช องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่สิ่งอันเป็นมิ่งมงคล มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีจิตใจเข้มแข็ง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นๆทุกประการตลอดปีตลอดไป สวัสดีปีใหม่เมืองเจ้า